หนูป่วยเป็นโรค SLE
SLE นะฮะหรือเราจะรู้จักในนามของโรค
พุ่มพวง
พุ่มพวงนี่เอง
หนูโดนยุงกัดแล้วทีนี้มันก็เป็นตุ่มแล้วหนูก็คันคันไม่หายสักทีหนูก็เลยไปหาคุณหมอ
ครับ ครับ อันนี้คล้ายๆเหมือนน้ำเหลืองเสียใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตุ่มที่โดนยุงกัดมันก็ คันแล้วมันก็เป็นน้ำที่แรกมันก็เป็นน้ำใสๆแล้วมันก็กลายเป็นหนอง
ครับ
แล้วก็กลายเป็น หนังแข็งๆเหมือนตะตุ่มด้านอะ
ครับอ๋อ
ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นทั้งตัวเลยใช่ไหม
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วมารู้จักเอโดซี
ดูเหมือนว่ามันจะสร้างเซลล์นะคะ
ก็คือฟื้นเซลล์สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่
มันดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นจนไอเซลล์ที่มันตายอะค่ะ
นะครับ ครับ
หมด แล้วผิวก็เป็นผิวปกติ
ก็ กลับมาเป็นผิวปกติเลย
กินแล้วมันหายจริงๆค่ะคือผลลัพธ์ก็คือตัวเองเอง
ครับ โอเคสุดยอดมากนะฮะมั่นใจเนาะ
มั่นใจค่ะ
ครับผมโอเคนะฮะก็ต้องขอบคุณนะน้องชะเอมนะที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับดีๆให้กับพวกเราเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะนะครับก็หวังว่าน้องชะเอมก็จะเป็นปกติแบบ
ค่ะ
100% ได้ในเร็ววันนี้เลยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องชะเอมนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอโดซีกินได้ขายได้ ยิ้มได้ด้วยเอโดซี